สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับสุริยาพาบรรทุกนะครับ วันนี้ได้รับมอบหมาย เอารถพ่วงแม่ลูกนะครับ ไปขึ้นงานนะ ไปขึ้นตู้ ไม้ มันจะสั่นๆนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นลักษณะพ่วงแม่ลูกนะครับ เป็นตัวนี้จะเป็นงานรถดั้มได้นะครับ รถดั้มได้เดี๋ยว ถ่ายได้ไปถึงไหนหรือยังไงเดี๋ยวจะ ลงให้เพื่อนๆชมกันนะครับ ก็ไปได้ทุกที่นะครับ ทุกงานที่ได้เงินนะ สุริยาพาบรรทุกไม่เคยเกี่ยงนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย เดี๋ยวไปขึ้นตู้ที่ลานตู้เอกชัย แล้วก็ไปดั้มโซนแถวๆสมุทรสาครพระราม2อะไรแถวๆนี้แหละครับ เดี๋ยวไปกับ อีกคันหนึ่งพี่ออดที่เขาไปประจำอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไม่รู้จักหรอก เดี๋ยวเราวิ่งตามพี่ออดไป โอเค เจอกันเลย
ตอบแทนข่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิยิงหลายเน็ตหมดหรือบอสบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอ้าย
นี่นะครับเราก็เดินทางไปรับตู้ลานตู้หนักที่ ลานมันอยู่เอกชัยนะครับ เขาบอกว่าอยู่ถนนเอกชัยนะฮะแถวสมุทรสาครเราไปกับพี่ออดนะครับ พี่ออดคันหน้าเราที่ขึ้นขวาขึ้นกลางไปแล้วนะที่กำลังแซงนะ ก็เราก็ยังไม่เคยไปลานนี้นะ แล้วก็งานใหม่กับรถที่ไม่ได้จับประจำด้วยแม่ลูกเนาะก็ตามพี่ออดไปแล้วกัน เราก็ได้เข้ามาถึงแล้วนะครับ มันจะเป็น ท่า TS เอ้ย SCT บริษัทสยามคอนเทนเนอร์เทอร์มินอลจำกัดนะครับ ก็ถ้าเรียกในศัพท์ของที่ว่าหัวหน้าเขาจ่ายมาเขาบอกว่า รับตู้ที่เอกชัยก็คือที่นี่เลย SCT ที่เอกชัยเนาะ มันอยู่ถนนเอกชัยนะครับ แต่จริงๆมันจะเป็นอยู่ของเขตของจังหวัดสมุทรสาครแล้วแหละ เดี๋ยวเราทำเรื่องเอกสารขึ้นตู้กันครับ เดี๋ยวไปส่ง แถวสมุทรสาครนี่แหละ คลิปนี้มาด้วยรถพ่วงนะครับ 2 คันมากับคันหน้านี่คือพี่ออด ก็เดี๋ยวเรารอยื่นเอกสารนะครับ พอดีเอกสารมันยังไม่พร้อมนะครับ เอกสารยังไม่เสร็จ เห็นว่ายังไม่ได้จ่ายตังค์นะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง รอเดี๋ยวลูกพี่เขาจัดการให้นะ ตัวนี้จะเป็น ฮีโน่นะครับ ซีรีส์500นะครับ เป็นตัวซีรีส์นะ ประมาณนี้ ก็ตอนนี้เราก็รอคิว ลงของนะครับ เราถึง โรงงานแล้ว เราคิวลงของนะครับ เดี๋ยวลงตู้เสร็จเราก็ไปคืนที่บริษัทวินวิน เทอร์มินอลที่อยู่ลาดกระบังนะครับ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ คลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ มันยาวแล้วอ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปคืนตู้นะครับ ก็ คืนตู้ลาดกระบัง เราจะไปยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงนี้ สุริยาพาบรรทุก สวัสดีครับ